ทุกข์และสมุทัย บทเรียนของนายสุทัตตะ ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ส่องสว่างเหนือเมืองราชคฤห์นายสุทัตตะพ่อค้าผ้าไหมผู้มั่งคั่ง นั่งนับเงินในคลังของเขาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด แม้จะมีทรัพย์สินมากมาย มีภรรยาที่สวยงาม และบุตรชายหญิงที่เชื่อฟัง แต่ใบหน้าของเขากลับไม่เคยแสดงความสุขเลย มีทองเท่านี้ก็ยังไม่พอหรือสุทัตตะ เสียงของนางปุสปะ ภรรยาของเขาดังขึ้นที่ประตู เธอมองสามีด้วยความเป็นห่วง ไม่พอหรอก สุทัตตะตอบโดยไม่เงยหน้าขึ้นมอง พ่อค้าจากแคว้นมคธกำลังนำผ้าไหมคุณภาพดีกว่าเรามาขาย หากเราไม่ซื้อที่ดินเพิ่มเพื่อปลูกหม่อนและเลี้ยงไหมให้มากขึ้น เราจะสู้เขาไม่ได้ นางปุสปะถอนหายใจ เจ้าพูดแบบนี้มาสามปีแล้ว แต่ละปีทรัพย์สินของเราเพิ่มขึ้น แต่ความกังวลของเจ้าก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เจ้าไม่เคยมีความสุขกับสิ่งที่มีเลย สุทัตตะหยุดนับเงินชั่วขณะ เขารู้ว่าภรรยาพูดถูก แต่ไม่อาจยอมรับได้ หญิงเช่นเจ้าจะเข้าใจอะไร การค้าเป็นเรื่องของการแข่งขัน ถ้าเราไม่ก้าวหน้า เราก็จะถอยหลัง ไม่มีทางอยู่นิ่ง คืนนั้น แม้จะเหนื่อยล้าจากการทำงาน สุทัตตะกลับนอนไม่หลับ เขาพลิกตัวไปมา ใจหนึ่งคิดถึงแผนการขยายกิจการ อีกใจหนึ่งกลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างประหลาด เช้าวันต่อมา ขณะที่สุทัตตะกำลังเดินทางไปดูที่ดินผืนใหม่ที่เขาสนใจ เขาพบกับฝูงชนที่กำลังมุงดูอะไรบางอย่างอยู่ใต้ต้นไทร มีอะไรหรือ เขาถามคนข้างๆ พระสมณะโคดมกำลังแสดงธรรมอยู่ พระองค์เสด็จมาจากแคว้นโกศล ชายผู้นั้นตอบ สุทัตตะเคยได้ยินกิตติศัพท์ของพระสมณะโคดมมาบ้าง แต่ไม่เคยสนใจ เขาคิดว่าเรื่องธรรมะเป็นเรื่องของคนแก่หรือคนยากจนที่ต้องการที่พึ่งทางใจ ไม่เกี่ยวกับคนอย่างเขาที่มีทรัพย์สินและอำนาจ แต่วันนี้ด้วยความอ่อนล้าจากการนอนไม่หลับ ความว่างเปล่าที่รู้สึก เขาจึงตัดสินใจเข้าไปฟัง ดูกรชาวราชคฤห์ทั้งหลาย เสียงของพระพุทธองค์ดังกังวานและสงบ ทุกข์คือสภาวะที่มนุษย์ทุกคนต้องประสบ ไม่ว่าจะเป็นความแก่ ความเจ็บ ความตาย การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก การประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก ความปรารถนาไม่สมหวัง สุทัตตะฟังอย่างสนใจ แม้จะไม่อยากยอมรับ แต่คำสอนนี้ดูจะสะท้อนชีวิตของเขาอย่างแม่นยำ พระพุทธองค์ตรัสต่อ และอะไรเล่าคือสาเหตุแห่งทุกข์ ตัณหาคือความทยานอยาก ได้แก่ กามตัณหา ความอยากในกาม ภวตัณหา ความอยากมีอยากเป็น และวิภวตัณหา ความอยากไม่เป็นอย่างที่เป็นอยู่ สุทัตตะรู้สึกราวกับพระพุทธองค์กำลังตรัสถึงเขาโดยตรง ความอยากมีอยากเป็นของเขาไม่มีที่สิ้นสุด เขาเริ่มจากพ่อค้าเล็กๆ กลายเป็นพ่อค้าใหญ่ แต่ก็ยังไม่พอใจ ยังต้องการขยายกิจการไปอีกณตัณหานำมาซึ่งทุกข์ เพราะสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยง ไม่คงทน และไม่อาจบังคับบัญชาได้ตามใจปรารถนา เมื่อมนุษย์ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง ย่อมประสบทุกข์เมื่อสิ่งนั้นแปรเปลี่ยนไป พระดำรัสนี้ทำให้สุทัตตะนึกถึงพ่อค้าผ้าไหมรายใหญ่ที่เขารู้จัก ผู้ซึ่งล้มละลายเมื่อปีก่อน เพราะโรคระบาดในหนอนไหม เขาเคยมั่งคั่งยิ่งกว่าสุทัตตะ แต่ในชั่วพริบตาเดียว ทุกอย่างก็พังทลาย หลังจากฟังธรรมจบ สุทัตตะรู้สึกสงบใจอย่างประหลาด เขาตัดสินใจเข้าไปกราบทูลพระพุทธองค์ ข้าพระองค์มีคำถามพระเจ้าข้า สุทัตตะกราบทูล หากตัณหาเป็นสาเหตุแห่งทุกข์ การไม่มีความอยากเลย จะทำให้ชีวิตไม่มีเป้าหมายหรือไม่ ข้าพระองค์เป็นพ่อค้า หากไม่มีความอยากจะขยายกิจการ ข้าพระองค์คงไม่มีแรงจูงใจในการทำงาน พระพุทธองค์ทรงยิ้มอย่างเมตตา ดูก่อนสุทัตตะ อาตมาไม่ได้สอนให้ไม่มีความปรารถนาเลย แต่สอนให้รู้จักความปรารถนาที่ไม่นำไปสู่ความทุกข์ เราเรียกว่าฉันทะ คือความพอใจที่จะทำในสิ่งที่ดีงาม อันประกอบด้วยปัญญา มีความเพียรพอประมาณ ไม่ยึดติดในผล และไม่ทำให้ตนเองหรือผู้อื่นเดือดร้อน แล้วข้าพระองค์จะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งใดเป็นตัณหา สิ่งใดเป็นฉันทะ พิจารณาดูว่า ความอยากนั้นทำให้จิตใจของเจ้าร้อนรนหรือสงบเย็น ทำให้เจ้าเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นหรือไม่ แล้วเมื่อไม่ได้ดั่งใจ เจ้าทุกข์ใจเพียงใด หากทำให้ร้อนรน เบียดเบียนและทุกข์ใจมาก นั่นคือตัณหา หากทำให้สงบเย็น ไม่เบียดเบียน และไม่ยึดติดในผล นั่นคือฉันทะ สุทัตตะนิ่งคิดตาม เขานึกถึงความรู้สึกกระวนกระวายทุกคืน ความกลัวจะสูญเสียทรัพย์สิน ความอิจฉาเมื่อเห็นพ่อค้าคนอื่นร่ำรวยกว่า นี่คือตัณหาที่ทรมานเขาอยู่ทุกวัน แล้วข้าพระองค์ควรทำอย่างไรพระเจ้าข้า อาตมาจะบอกวิธีดับทุกข์และหนทางปฏิบัติในวันพรุ่งนี้ หากเจ้าสนใจ เจ้าสามารถมาฟังได้ที่เดิม สุทัตตะกราบลาพระพุทธองค์และเดินกลับบ้านด้วยความสับสน เขาเลิกสนใจที่ดินผืนใหม่ที่ตั้งใจจะไปดู เมื่อกลับถึงบ้าน นางปุสปะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในสามีทันที วันนี้เจ้าดูแปลกไปสุทัตตะ มีอะไรหรือ นางถาม ข้าได้ฟังธรรมจากพระสมณะโคดม สุทัตตะตอบ พระองค์ตรัสว่าความทุกข์เกิดจากตัณหาหรือความทะยานอยากที่ไม่รู้จักพอ แล้วเจ้าเชื่อหรือ สุทัตตะนั่งลงบนบ่อ ข้าไม่แน่ใจ แต่ข้าคิดว่าพระองค์อาจจะตรัสถูก ข้าคิดถึงชีวิตของเราในช่วงสามปีที่ผ่านมา ทรัพย์สินของเราเพิ่มขึ้นสามเท่า แต่ความสุขของข้ากลับลดลง ข้ากังวลมากขึ้น นอนหลับยากขึ้น และไม่มีเวลาให้เจ้าและลูกๆเลย นางปุสปะน้ำกลาคลอ ข้าบอกเจ้ามาตลอด แต่เจ้าไม่เคยฟัง ข้ารู้ สุทัตตะจับมือภรรยา พรุ่งนี้พระสมณโคดมจะตรัสถึงวิธีดับทุกข์ เจ้าจะไปฟังกับข้าหรือไม่ ข้าจะไป นางตอบด้วยรอยยิ้ม คืนนั้น สุทัตตะนอนหลับสบายเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน เขาฝันถึงชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุข ไม่ใช่ชีวิตที่เต็มไปด้วยการไล่ล่าความมั่งคั่งไม่รู้จบ เช้าวันรุ่งขึ้น สุทัตตะและนางปุสปะตื่นแต่เช้าเพื่อไปฟังธรรมจากพระพุทธองค์ พวกเขาไม่รู้ว่าการฟังธรรมในวันนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล แสงอาทิตย์สาดส่องทั่วเมืองราชคฤห์เมื่อสุทัตตะและนางปุสปะเดินทางมาถึงใต้ต้นไทรที่พระพุทธองค์แสดงธรรม ผู้คนมากมายนั่งรออยู่แล้ว บางคนเป็นพ่อค้าที่สุทัตตะรู้จัก บางคนเป็นขุนนาง และหลายคนเป็นชาวบ้านธรรมดา แสดงให้เห็นว่าธรรมะของพระพุทธองค์เข้าถึงคนทุกชนชั้น สุทัตตะ เสียงเรียกดังขึ้น เป็นอนาถบิณฑิกะ พ่อค้าใหญ่จากเมืองสาวัตถี ผู้เป็นเพื่อนเก่าของสุทัตตะ อนาถบิณฑิกะ ท่านมาที่นี่ด้วยหรือ สุทัตตะถามอย่างประหลาดใจ ข้าติดตามพระพุทธองค์มาจากสาวัตถี อนาถบิณฑิกะตอบ พระธรรมของพระองค์เปลี่ยนชีวิตข้า ข้าจึงถวายอุทยานเชตวัน เป็นที่ประทับของพระองค์และพระสงฆ์ สุทัตตะตกใจมาก เพราะอุทยานเชตวันเป็นที่ดินที่มีค่ามาก ท่านถวายที่ดินทั้งหมดนั้นหรือ แล้วกิจการของท่านเล่า กิจการของข้ายังดำเนินอยู่ แต่ข้าเปลี่ยนวิธีคิดและการดำเนินชีวิต อนาถบิณฑิกะยิ้ม เมื่อก่อนข้าทำงานหนักเพื่อความมั่งคั่ง แต่ตอนนี้ข้าทำงานด้วยความสุข ทำการค้าอย่างซื่อสัตย์ ใช้ทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ของตนเองและผู้อื่น ข้ามีความสุขมากขึ้น แม้จะมีทรัพย์น้อยลงก็ตาม ก่อนที่สุทัตตะจะถามต่อ พระพุทธองค์ก็เสด็จมาถึง ทุกคนนั่งลงด้วยความเคารพ ดูก่อนผู้มาประชุมพร้อมกันณที่นี้ พระพุทธองค์ทรงเริ่มตรัส เมื่อวานนี้อาตมาได้แสดงถึงทุกข์และสมุทัย คือความทุกข์และสาเหตุแห่งทุกข์ วันนี้อาตมาจะแสดงถึงนิโรธ คือความดับทุกข์ ทุกคนนั่งฟังอย่างตั้งใจ โดยเฉพาะสุทัตตะที่ใจจดใจจ่อกับทุกพระดำรัส นิโรธ คือการดับตัณหาได้โดยไม่เหลือเศษ เมื่อไม่มีตัณหา ไม่มีความทะยานอยากที่เกินพอดี ความทุกข์ก็ดับไป แต่พระเจ้าข้า ชายหนุ่มคนหนึ่งในที่ประชุมกราบทูลถาม หากไม่มีตัณหา เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไร เราต้องกิน ต้องใช้ ต้องมีที่อยู่อาศัย ดูก่อนเพื่อน อาตมาไม่ได้สอนให้ไม่มีความต้องการพื้นฐานในการดำรงชีวิต แต่สอนให้ละความยึดมั่นถือมั่น และความอยากที่เกินความจำเป็น พระพุทธองค์ตรัสตอบ เมื่อกายต้องการอาหารก็บริโภคพอประมาณ เมื่อต้องการที่อยู่อาศัยก็แสวงหาที่พักพอเหมาะ แต่ไม่หมกมุ่นหรือยึดติดว่าต้องได้สิ่งที่ดีที่สุด หรูหราที่สุด เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้นำความสุขที่แท้จริงมาให้ สุทัตตะนึกถึงคฤหาสน์หลังใหญ่ของเขาที่มีห้องมากมายเกินความจำเป็น อาหารหรูหราที่เขาสั่งมา แต่กลับไม่รู้สึกอร่อย เพราะใจคิดแต่เรื่องงาน การละตัณหาไม่ใช่การทรมานตนเอง แต่การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น พระพุทธองค์ตรัสต่อ เปรียบเสมือนคนที่แบกก้อนหินหนักไว้บนบ่า เมื่อวางมันลง ไม่ใช่ความทุกข์ที่เพิ่มขึ้น แต่เป็นความโล่งเบาที่ได้รับ นางปุสปะสกิดสุทัตตะ เหมือนที่เจ้าบอกเสมอว่าจะพักผ่อนเมื่อมีทรัพย์มากพอ แต่ก็ไม่เคยถึงจุดนั้น สุทัตตะพยักหน้า เขาเริ่มเข้าใจว่าการไล่ล่าความมั่งคั่งไม่มีจุดสิ้นสุด เหมือนดื่มน้ำเค็ม ยิ่งดื่มยิ่งกระหาย พระเจ้าข้า สุทัตตะยกมือขึ้นกราบทูลถาม การดับตัณหานี้ต้องละทิ้งทุกอย่างออกบวชเช่นพระองค์หรือไม่ พระพุทธองค์ทรงยิ้มอย่างเมตตา ไม่จำเป็นสุทัตตะคฤหัสถ์ก็สามารถดับทุกข์ได้ ดูอย่างอนาถบิณฑิกะสหายของเจ้า เขายังคงเป็นคฤหัสถ์ทำการค้า มีครอบครัว แต่เขาดำเนินชีวิตด้วยปัญญา รู้จักพอประมาณ มีความสุขจากการให้มากกว่าการได้ และไม่ยึดติดในทรัพย์สิน อนาถบิณฑิกะพยักหน้ายืนยัน ข้ายังทำการค้าเช่นเดิม แต่ข้าไม่ได้ทำด้วยความโลภหรือหวังผลกำไรสูงสุดข้าทำด้วยความซื่อสัตย์ ดูแลลูกจ้างอย่างดี ไม่เอาเปรียบลูกค้า ส่วนทรัพย์ที่ได้มา ข้าแบ่งเป็นสี่ส่วน ส่วนหนึ่งใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนที่สองลงทุนในกิจการ ส่วนที่สามเก็บไว้ยามฉุกเฉิน และส่วนที่สี่ใช้ทำบุญช่วยเหลือผู้อื่น สุทัตตะรู้สึกประหลาดใจ เขาไม่เคยคิดแบ่งทรัพย์เช่นนี้ ทรัพย์ทั้งหมดของเขาถูกนำไปลงทุนหรือเก็บสะสมไว้ แทบไม่ได้ใช้เพื่อความสุขในปัจจุบันการดับทุกข์เริ่มต้นจากการเข้าใจความจริง ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีมากขึ้น แต่มาจากการรู้จักพอ เมื่อเจ้าพอใจในสิ่งที่มี เจ้าจะรู้สึกว่าตนมั่งคั่ง แม้จะมีน้อย แต่หากไม่รู้จักพอ แม้มีทรัพย์สมบัติมากมาย ก็ยังรู้สึกขาดแคลนอยู่เสมอ นางปุสปะฟังด้วยความปลื้มปิติ เธอเคยบอกสามีเช่นนี้หลายครั้ง แต่เขาไม่เคยรับฟัง นอกจากนี้พระพุทธองค์ตรัสต่อความสุขจากการให้ยิ่งใหญ่กว่าความสุขจากการได้ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน จะนำความสุขที่บริสุทธิ์มาสู่จิตใจ สุทัตตะนึกย้อนไปถึงครั้งที่เขาช่วยเหลือครอบครัวยากจนที่บ้านถูกไฟไหม้ เขาให้เงินและผ้าแก่พวกเขาโดยไม่คิดอะไร วันนั้นเขารู้สึกอิ่มเอมใจอย่างประหลาด แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขากลับลืมความรู้สึกนั้น และมุ่งแต่แสวงหาทรัพย์สินพระพุทธองค์ทรงสอนต่อไปอีกมากมายเกี่ยวกับการดับทุกข์ ทั้งในระดับชั่วคราวและถาวร ทรงอธิบายถึงสภาวะนิพพาน ซึ่งเป็นความดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง เป็นความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขภายนอก เมื่อการแสดงธรรมสิ้นสุดลง สุทัตตะรู้สึกเหมือนภาระหนักถูกยกออกจากบ่า เขาเข้าใจแล้วว่า ความทุกข์ของเขาเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สินและความสำเร็จ ท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง นางปุสปะถามระหว่างเดินกลับบ้าน ข้ารู้สึกเหมือนคนตาบอดที่กลับมามองเห็น ข้าวึกไล่ตามความมั่งคั่ง โดยคิดว่ามันจะนำความสุขมาให้ แต่ความจริงแล้วมันกลับนำความทุกข์มาให้มากกว่า แล้วเจ้าจะทำอย่างไรต่อไป ข้าจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรา สุทัตตะตอบอย่างมั่นใจ ข้าจะยังคงทำการค้า แต่จะทำอย่างซื่อสัตย์และพอประมาณ ข้าจะใช้เวลากับเจ้าและลูกๆมากขึ้น และข้าจะแบ่งทรัพย์ส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ข้าดีใจที่ได้ยินเช่นนั้น นางปุสปะยิ้มอย่างมีความสุข แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ข้าสงสัย สุทัตตะกล่าว พระพุทธองค์ตรัสถึงหนทางดับทุกข์ แต่ยังไม่ได้ตรัสถึงวิธีปฏิบัติที่ชัดเจน พรุ่งนี้พระองค์จะตรัสถึงมรรคหรือหนทางสู่ความดับทุกข์ ที่อนาถบิณฑิกะที่เดินมาด้วยกันตอบ นั่นคือสิ่งที่ข้าปฏิบัติอยู่ทุกวัน และมันเปลี่ยนชีวิตข้าโดยสิ้นเชิง เช่นนั้นพรุ่งนี้เราจะไปฟังด้วยกัน สุทัตตะกล่าว คืนนั้นสุทัตตะนั่งมองดูลูกชายและลูกสาวที่กำลังเล่นกันอย่างมีความสุข เขารู้สึกละอายใจที่เคยคิดว่าความมั่งคั่งสำคัญกว่าเวลาที่ให้ครอบครัว เขาตัดสินใจว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เขาจะใช้เวลากับเขามากขึ้น พ่อทำไมวันนี้พ่อกลับบ้านเร็ว ลูกชายถาม เพราะพ่อเพิ่งเรียนรู้บทเรียนสำคัญ สุทัตตะตอบ พร้อมกอดลูกชายไว้แน่อก พ่อเพิ่งเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่นี่ ไม่ใช่ในคลังทรัพย์สินหรือกิจการใหญ่โต ขณะนั้นเอง สุทัตตะนึกถึงคำที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้รู้จักพอเป็นผู้มั่งคั่งที่สุด เขาเข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้งแล้ว เพราะในขณะนี้แม้ได้ไม่เพิ่มทรัพย์สินแม้แต่น้อย แต่เขากลับรู้สึกมั่งคั่งกว่าที่เคยเป็นมา พรุ่งนี้เราจะได้เรียนรู้วิธีดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เขากระซิบกับภรรยาขณะเข้านอน ข้ารู้สึกตื่นเต้นราวกับเด็กน้อยที่กำลังจะได้ของขวัญ สิ่งที่เจ้ากำลังจะได้รับมีค่ายิ่งกว่าทองคำทั้งหมดในโลก มันคือความสุขที่แท้จริง เช้าวันรุ่งขึ้น สุทัตตะและครอบครัวตื่นแต่เช้า พวกเขาเตรียมอาหารไปถวายพระพุทธองค์และพระสงฆ์ก่อนจะไปฟังธรรมเรื่องมรรคหนทางสู่การดับทุกข์ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดไป
เช้าวันที่สามมาถึง ท้องฟ้าเหนือเมืองราชคฤห์สว่างใสไร้เมฆฝน สุทัตตะพาครอบครัวมาถึงใต้ต้นไทรแต่เช้า มีผู้คนมากมายมารอฟังธรรมแล้ว ทั้งคนที่เคยมาฟังสองวันก่อน และผู้มาใหม่ที่ได้ยินกิตติศัพท์ วันนี้เรานำอาหารมาถวายพระพุทธองค์ และพระสงฆ์ด้วย สุทัตตะบอกลูกๆ เราจะได้มีโอกาสทำบุญและฟังธรรมพร้อมกัน ไม่นาน พระพุทธองค์ก็เสด็จมาพร้อมพระสงฆ์ ทุกคนกราบนมัสการด้วยความเคารพ สุทัตตะและครอบครัวนำอาหารถวาย หลังจากพระฉันเสร็จแล้ว พระพุทธองค์ก็เริ่มแสดงธรรม ดูก่อนผู้มาประชุมพร้อมกันณที่นี้ พระพุทธองค์ทรงเริ่มตรัส ในสองวันที่ผ่านมา อาตมาได้แสดงถึงทุกข์ สมุทัย และนิโรธแล้ว วันนี้อาตมาจะแสดงถึงมรรคหรือหนทางสู่ความดับทุกข์ ทุกคนนั่งฟังด้วยความตั้งใจ โดยเฉพาะสุทัตตะที่รอคอยที่จะได้รู้วิธีปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มรรคคือหนทางอันประเสริฐมีองค์แปด ได้แก่ สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ พยายามชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ตั้งจิตมั่นชอบ พระพุทธองค์ทรงอธิบายแต่ละองค์ประกอบอย่างละเอียด เริ่มจากสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือการมีความเห็นที่ถูกต้อง เข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง เข้าใจกฎแห่งกรรม เข้าใจอริยสัจสี่ นี่คือพื้นฐานของการปฏิบัติทั้งหมด เพราะหากมีความเห็นผิด ย่อมนำไปสู่การคิดผิด พูดผิด และทำผิด สุทัตตะนึกถึงความเห็นผิดของตน ที่คิดว่าความมั่งคั่งคือความสุข ทำให้เขาไล่ล่าทรัพย์สินอย่างไม่รู้จักพอ สัมมาสังกัปปะ คือการมีความคิดที่ถูกต้อง ไม่คิดในทางโลภ โกรธหลง แต่คิดในทางเสียสละ เมตตา และปัญญา นางปุสปะยิ้มเมื่อได้ยินเช่นนั้น เธอรู้ว่าสามีของเธอมักคิดแต่เรื่องการแข่งขัน และเอาชนะคู่แข่ง ซึ่งนำมาซึ่งความเครียดและความหวาดระแวง พระพุทธองค์ทรงอธิบายถึงสัมมาวาจา การพูดที่ถูกต้อง ไม่พูดเท็จ ส่อเสียด หยาบคาย หรือเพ้อเจ้อ และสัมมากัมมันตะ การกระทำที่ถูกต้อง ไม่ฆ่า ไม่ลัก ไม่ประพฤติผิดในกาม เมื่อถึงสัมมาอาชีวะ สุทัตตะยิ่งสนใจเป็นพิเศษ สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบ ประกอบอาชีพสุจริต ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น พระพุทธองค์ตรัส สำหรับพ่อค้า หมายถึง การค้าขายด้วยความซื่อสัตย์ ไม่โกงตาชั่ง ไม่หลอกลวงลูกค้า ไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาในยามขาดแคลน และไม่ค้าขายสิ่งที่เป็นโทษ เช่น ยาพิษ อาวุธ สิ่งมึนเมา หรือค้าขายมนุษย์ สุทัตตะนึกย้อนไปถึงการค้าของตน ส่วนใหญ่เขาซื่อสัตย์ แต่ก็มีบางครั้งที่เขาฉวยโอกาสขึ้นราคาผ้าไหมในยามที่ตลาดขาดแคลน หรือไม่บอกลูกค้าเมื่อผ้ามีตำหนิเล็กน้อย พระพุทธองค์ทรงอธิบายต่อถึงสัมมาวายามะ ความเพียรที่ถูกต้อง สัมมาสติ การมีสติระลึกรู้ในกาย เวทนา จิตและธรรม และสัมมาสมาธิ การฝึกจิตให้สงบ มั่นคง และเป็นสมาธิ ผู้ปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนี้ จะพบว่าชีวิตมีทุกข์น้อยลง มีความสุขมากขึ้น และเมื่อปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง จะนำไปสู่การดับทุกข์อย่างสิ้นเชิงในที่สุด หลังจากทรงแสดงมรรคมีองค์แปดแล้ว พระพุทธองค์ก็เปิดโอกาสให้ผู้ฟังซักถาม พระเจ้าข้า สุทัตตะกราบทูล การปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนี้ต้องทำพร้อมกันทั้งหมดหรือไม่ และจะต้องใช้เวลานานเพียงใด ดูกรสุทัตตะ องค์ประกอบทั้งแปดนี้เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เปรียบเหมือนล้อเกวียนที่มีซี่ล้อแปดซี่ ทุกซี่มีความสำคัญในรองรับน้ำหนักของล้อ แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ในทุกด้านพร้อมกัน เจ้าสามารถค่อยๆพัฒนาไปทีละด้าน ส่วนเรื่องเวลานั้นขึ้นอยู่กับความเพียรและบุญบารมีเดิมของแต่ละคน บางคนอาจใช้เวลาเพียงเจ็ดวัน บางคนเจ็ดเดือน บางคนเจ็ดปี หรืออาจต้องใช้เวลาหลายชาติ แต่ทุกก้าวย่างบนหนทางนี้ย่อมนำความสุขมาให้ แม้จะยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง สุทัตตะรู้สึกโล่งใจ เขากังวลว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในทันที ซึ่งเป็นเรื่องยาก และสำหรับคฤหัสถ์เช่นเจ้า พระพุทธองค์ตรัสต่อ การปฏิบัติธรรมอาจเริ่มต้นจากการรักษาศีลห้า คือ ไม่ฆ่า ไม่ลัก ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ และไม่ดื่มสุราเมรัย ซึ่งเป็นพื้นฐานของการมีชีวิตที่สงบสุขและไม่เบียดเบียน นางปุสปะดำเนินต่อไปอีกนาน มีผู้ซักถามหลายคน และพระพุทธองค์ทรงตอบทุกคำถามด้วยปัญญาอันลึกซึ้ง เมื่อการแสดงธรรมสิ้นสุดลง สุทัตตะรู้สึกเหมือนได้ขุมทรัพย์อันล้ำค่า เขาเข้าใจแล้วว่ามรรคมีองค์แปดคือแผนที่ชีวิตที่จะนำเขาไปสู่ความสุขที่แท้จริง ในระหว่างเดินทางกลับบ้าน สุทัตตะปรึกษากับภรรยาและอนาถบิณฑิกะ ข้าตั้งใจจะเริ่มปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนี้ แต่ไม่รู้ว่าควรเริ่มจากตรงไหน เจ้าอาจเริ่มจากสัมมาอาชีวะอนาถบิณฑิกะแนะนำ ปรับเปลี่ยนวิธีทำการค้าให้ซื่อสัตย์และเป็นธรรมมากขึ้น ไม่เอาเปรียบลูกค้าหรือคู่แข่ง และเจ้าควรเริ่มฝึกสัมมาสติด้วย นางปุสปะเสริม เพียงแค่หยุดและรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่วอกแวกหรือใจลอย ข้าสังเกตว่าเจ้ามักคิดเรื่องงานแม้ในยามอยู่กับครอบครัว สุทัตตะพยักหน้า ข้าจะทำทั้งสองอย่าง และจะเริ่มรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดด้วย หกเดือนผ่านไป ชีวิตของสุทัตตะเปลี่ยนแปลงไปมาก เขายังคงเป็นพ่อค้าผ้าไหม แต่วิธีทำการค้าของเขาเปลี่ยนไป เขาตั้งราคาที่เป็นธรรม ไม่โกงลูกค้า และดูแลลูกจ้างอย่างดี เขาเริ่มแบ่งเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น ทุกเช้าเขาจะนั่งสมาธิสั้นๆกับภรรยาและลูกๆ ทุกเย็นเขาจะฟังเรื่องราวในโรงเรียนของลูก และทุกสัปดาห์เขาจะพาครอบครัวไปทำบุญที่วัด เจ้าดูมีความสุขมากขึ้น นางปุสปะกล่าวในคืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขานั่งมองดวงจันทร์ในสวน ข้ารู้สึกเช่นนั้นจริงๆ สุทัตตะตอบ แม้กิจการของเราจะได้เติบโตเร็วเหมือนก่อน แต่ข้ากลับมีความสุขมากขึ้น ข้าไม่เครียด ไม่กังวล และมีเวลาดื่มด่ำกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน และลูกๆก็มีความสุขที่ได้เห็นพ่อของเขามากขึ้น นางปุสปะยิ้ม ข้าเพิ่งเข้าใจว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในคลัง แต่อยู่ที่ความสุขในใจ สุทัตตะกล่าว คำสอนของพระพุทธองค์เปลี่ยนชีวิตข้า สุทัตตะยังได้เริ่มแบ่งทรัพย์ส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ เขาบริจาคอาหารและผ้าห่มให้คนไร้บ้าน ช่วยสร้างโรงเรียนสำหรับเด็กกำพร้า และสร้างที่พักให้ผู้เดินทาง วันหนึ่ง ขณะที่สุทัตตะกำลังสอนลูกชายเรื่องการค้า เขาได้รับข่าวว่าพระพุทธองค์เสด็จมายังเมืองราชคฤห์อีกครั้ง เขารีบพาครอบครัวไปกราบนมัสการ ข้าพระองค์ขอกราบทูลให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของข้าพระองค์ สุทัตตะกราบทูล หลังจากได้ฟังพระธรรมเทศนาเรื่องอริยสัจสี่ ข้าพระองค์ได้เริ่มปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด และชีวิตของข้าเป็นความสุขมากขึ้น แม้จะยังมีความทุกข์บ้างเป็นครั้งคราว แต่ข้าพระองค์เข้าใจมันและรับมือได้ดีขึ้น พระพุทธองค์ทรงยิ้มด้วยความเมตตา ดีแล้วสุทัตตะ เจ้าได้พบหนทางสู่ความสุขที่แท้จริงแล้ว จงปฏิบัติต่อไป แบ่งปันความรู้นี้แก่ผู้อื่น เพื่อให้พวกเขาพ้นทุกข์เช่นกัน สุทัตตะสัญญาว่าจะทำเช่นนั้น และเขาได้กลายเป็นอุบาสกผู้เลื่อมใสในพระธรรม เขาสร้างที่พักถวายพระสงฆ์และเป็นผู้สนับสนุนการเผยแพร่พระธรรมคำสอน ปีต่อมาเมื่อพ่อค้าผ้าไหมจากแคว้นมคธมาถึงเมืองราชคฤห์แทนที่จะมองเขาเป็นคู่แข่ง สุทัตตะกลับต้อนรับเขาอย่างมิตร แบ่งปันความรู้เรื่องการย้อมผ้า และพร้อมให้ร่วมมือกันในการค้า ท่านไม่กลัวว่าข้าจะแย่งลูกค้าของท่านหรือ พ่อค้าถามอย่างสงสัย เมื่อก่อนข้ากลัว สุทัตตะตอบด้วยรอยยิ้ม แต่ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าโลกนี้กว้างใหญ่พอสำหรับพวกเราทุกคน หากเราร่วมมือกัน เราจะเจริญก้าวหน้าด้วยกัน ดีกว่าแข่งขันจนทำร้ายกันเอง พ่อค้าผู้นั้นประหลาดใจมาก และซาบซึ้งในน้ำใจของสุทัตตะ พวกเขากลายเป็นมิตรและร่วมมือกันในการค้า ทำให้ธุรกิจของทั้งสองเจริญรุ่งเรือง เรื่องราวของสุทัตตะได้รับการเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นตัวอย่างของการนำอริยสัจสี่มาปรับใช้ในชีวิต แสดงให้เห็นว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ทฤษฎีลอยๆ แต่เป็นหลักปฏิบัติที่นำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ในยุคปัจจุบัน หลักอริยสัจสี่ยังคงเป็นเครื่องมือธงแท้ในการแก้ปัญหาชีวิต วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้ยืนยันหลายแง่มุมของคำสอนนี้ นักประสาทวิทยาค้นพบว่า สมองมนุษย์มีวงจรความพึงพอใจ Reward Circuit ที่ทำงานตามที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงตัณหา เมื่อเราได้สิ่งที่ต้องการ สมองจะหลั่งสารโดปามีนที่ให้ความรู้สึกเป็นสุข แต่ชั่วคราว ก่อนที่จะปรับตัวและต้องการสิ่งใหม่อีก นักจิตวิทยาเรียกปรากฏอาการนี้ว่า hedonic adaptation หรือการปรับตัวต่อความสุข การศึกษาด้านความสุข Science of Happiness พบว่าความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการได้สิ่งที่ต้องการเสมอไป แต่มาจากการมีความสัมพันธ์ที่ดี การมีเป้าหมายชีวิตที่มีความหมาย และการรู้จักปล่อยวาง ซึ่งสอดคล้องกับหลักนิโรธ การศึกษาด้านจิตวิทยาเชิงบวกของศาสตราจารย์มาร์ตินเซลิกแมน พบว่าความสุขที่แท้จริงมาจากสามองค์ประกอบ ชีวิตที่เพลิดเพลิน ชีวิตที่มีส่วนร่วม และชีวิตที่มีความหมาย ซึ่งสอดคล้องกับมรรคมีองค์แปด